อัปเดตดวงรายปักษ์ 1-15 กรกฎาคม 2568 ทั้ง 12 ราศี แบบละเอียดครบทุกเรื่องการงานการเงินความรักใคร จะมีโชคลาภงานพุ่งหรือปัญหารักต้องระวังราศีกุมถึงราศีมีน ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การงาน ได้ตัดสินใจที่จะมีความโอบอ้อมอารี หรือช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนที่ไม่มีความสามารถไม่มีโอกาสเพื่อให้เขาผ่านไปให้ได้ การเงิน มันเป็นการเปิดทางให้คนอื่นได้มีโอกาสในทางที่ดีเหมือนการอนุเคราะห์ ช่วยคนไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลยยินดี จะช่วยเหลือแต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยบุญของคุณนั่นแหละ ความรัก คนโสดใจร้อนมุทะลุ ไม่เอาใครเลยอยู่คนเดียว ไม่อยากมีคู่อารมณ์ประมาณนั้นส่วนคนมีคู่แล้วอยู่ห่างไกลกัน ก็คิดถึงกันโหยหากันตลอดเวลานี่คือความรักแต่อยู่ไกลกันเหลือเกินไม่ได้อยู่กันทุกวัน ราศีมีน 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน การงาน เป็นช่วงที่ต้องเยียวยาจิตใจตัวเองให้มีพลังงานสู้กับงาน เพราะช่วงนี้อารมณ์ยังขึ้นขึ้นลงลงเหมือนต้องฮีลใจดูแลตัวเองก่อนเพื่อไม่ให้เครียด การเงิน ยังพอไปได้อยู่ระหว่างกำลังสร้างผลงาน เพื่อให้มีเงินเข้ามาก็ยังไปได้อยู่ไม่ได้ขาดแคลนอะไร ความรัก คนโสดมีความสุขกับพื้นที่ตามที่ตัวเองเลือกแล้ว มีความสุขด้วยกันเป็นอย่างดีส่วนคนมีคู่แล้วบางคู่อาจตัดขาดทะเลาะเบาะแว้ง และเลิกร้างลาอยากมีคนใหม่